เคยไหมครับเวลาจะส่งรูปภาพให้เพื่อนทาง Line เนี่ยแต่ว่ามีบางอย่างในรูปที่เราไม่อยากให้เขาเห็น หรือถ้าเกิดรูปนั้นเป็นเอกสารบางอย่างที่มีข้อมูลสำคัญ ไม่อยากเปิดเผย ก็ต้องโหลดแอปแต่งรูปมาเพื่อใช้เบลอในส่วนที่ไม่ต้องการก่อนที่จะส่งไป แต่ทราบหรือไม่ครับว่าถ้าเกิดเราใช้แอป Line เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับเพราะว่าแอป Line เนี่ยเขามีฟีเจอร์แต่งรูปภาพก่อนส่งด้วย ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับเริ่มแรกนะครับเข้าไปที่แชท Line ของเพื่อนที่เราต้องการจะส่งรูปภาพให้นะครับหรือว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยเราก็เข้าไปที่ห้อง Keep Memo ของเราก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็กดที่สัญลักษณ์รูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเบลอนะครับระบบเนี่ยก็จะเข้าไปที่หน้าแต่งรูปครับเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะพบว่ามีเครื่องมือตกแต่งรูปเต็มไปหมดเลยครับเราเริ่มจากเครื่องมือของการเบลอก่อน หรือว่าการเซ็นเซอร์รูปภาพนะครับให้เราแตะไปที่ไอคอนที่มีสัญลักษณ์โมเสกอันนี้เลยครับโดยระบบนะครับจะมีให้เลือกว่าจะเบลอภาพเป็นโมเสกสี่เหลี่ยม หรือว่าจะเบลอแบบนวลๆก็ได้ ถ้าเกิดเลือกแล้วนะครับเราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละครับในการลากไปตรงจุดที่ต้องการจะเบลอข้อมูล หรืออาจจะเป็นตัวหนังสือเลขบัตรประชาชนนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆ หรือใช้เบลอหน้าคนในรูปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดเสร็จสิ้นครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกดส่งได้เลยมาดูฟีเจอร์อื่นๆในการตกแต่งรูปใน Line ก่อนส่งกันบ้างครับเริ่มจากอันบนสุดก่อนเลยนะครับก็คือการ crop หรือว่าการตัดแก้ไขรูป ซึ่งสามารถแก้ไขความเอียงของรูปจากการเลื่อนแถบเครื่องมือด้านล่างนะครับลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูเอาที่เราชอบได้เลยครับต่อมานะครับก็คือการ flip หรือว่าการกลับด้านภาพนั่นเอง จะเป็นสัญลักษณ์รูปคล้ายๆกับสามเหลี่ยมที่ตรงกลางหน้าจอด้านล่างนะครับเผื่อว่ารูปที่เราถ่ายมากลับด้านอยู่ เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้ครับด้านซ้ายล่างของจอนะครับจะเป็นเครื่องมือในการปรับอัตราส่วนของภาพ สามารถกำหนดเองหรือว่าจะเลือกอัตราส่วนที่ระบบมีให้ก็ได้ เช่น สิบหกต่อเก้า หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่า สามต่อสี่ เป็นต้นนะครับและถ้าต้องการจะ crop ภาพนะครับก็ใช้นิ้วลากเส้นขอบภาพได้เลยครับเครื่องมือต่อมานะครับก็คือการใส่อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักลงไปในภาพครับโดยเรานะครับสามารถนำสติกเกอร์ลายที่ซื้อมาใส่ลงไปตรงไหนของภาพก็ได้ จะขยายให้ใหญ่หรือว่าจะลดขนาดให้เล็กลงก็ทำได้เหมือนกัน หรือถ้าจะไม่ใส่แล้วนะครับก็แค่กดเครื่องหมายกากบาทที่มุมของสติกเกอร์เพื่อเป็นการลบทิ้งไปนั่นเองครับเครื่องมือต่อมานะครับก็คือการใส่ตัวหนังสือลงในภาพครับเข้ามาแล้วนะครับระบบเนี่ยจะให้กรอกข้อความที่ต้องการได้ทันที เช่น สวัสดีวันจันทร์จากนั้นนะครับถ้าต้องการจะปรับแต่งสไตล์ของข้อความก็สามารถทำได้ครับ เช่นการใส่ไฮไลท์ต่างๆ การปรับสีของข้อความ ขณะเดียวกันนะครับยังสามารถปรับขนาดของข้อความที่จะเอาไปวางตรงไหนในภาพก็ได้เช่นเดียวกันครับ เครื่องมือต่อมานะครับก็คือการวาดลวดลายลงไปบนภาพครับ โดยเครื่องมือนี้นะครับมีให้เลือกว่าจะวาดแบบฟรีสไตล์หรือว่าจะใส่เป็นกรอบรูปทรงต่างๆ เช่นเป็นวงกลม เป็นสี่เหลี่ยม เป็นหัวลูกศรนะครับ รวมถึงเลือกสีของลวดลายที่เราจะวาดลงไปได้ด้วยครับ เครื่องมือต่อมานะครับก็คือฟิลเตอร์นั่นเอง เผื่อว่าเอ๊ะเราลืมแต่งรูปนะครับ แสงยังไม่สวย ก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ที่ทำให้องค์ประกอบภาพดูดีขึ้นได้ครับ โดยระบบเนี่ยมีมาให้เลือกหลากหลายฟิลเตอร์เลยนะครับ ก็เลือกที่ถูกใจได้ตามสบายเลยครับ และเครื่องมือสุดท้ายนะครับเป็นไอคอนที่มีสัญลักษณ์รูปตัว A นั่นแหละครับคือการสแกนตัวหนังสือในภาพนั่นเอง แค่กดเนี่ยชีวิตก็ง่ายขึ้นเลยครับ และเมื่อแก้ไขครบตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้กดส่งภาพนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านขวาล่างได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ